เอา <coughs> สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้อง กราบสวัสดีท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเนมซีซันซี่นะวันนี้นะครับเราจะมารีวิว map กันนะไปดูนะ map อะไรนะครับ เป็น map กระโดดนะครับ เกี่ยวกับ map กระโดดนะ ถ้าไม่มีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะครับ โอเคครับ นี่ครับมาอ่านกันเลยนะครับ สวัสดียินดีต้อนรับสู่ map กระโดดแล้วก็ ลืมไปเป็ด monster ด้วยอะไรวะ ผู้สร้าง 99kit กับ Nest909 นะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ กดนะครับ ห้ามทุบบล็อกสองใช้ MCPE Master ได้นะครับ แต่เราไม่ใช้นะ โอเคครับ ไปลุยกันเลยนะฮะ เดี๋ยว โอเคว่าก็ตอนนี้ก็ขึ้นบันไดมาเสร็จแล้วนะ อยู่ด้านบนแล้ว โอเค ต่อไปเดี๋ยวขอ ไอ้นี่ก่อนนะครับคำสั่งนะครับ time set ni time set night นะเอ้า อะไรวะ โอเคครับ time set night แล้วครับ ก็นอน save ปั๊บโอเคครับ ไปลุยต่อเลย ด่านที่หนึ่งนะครับไปดูกัน เอ้า lag เอ้ย โอเคเดี๋ยว โอเคครับกลับมาอีกครั้งนะครับตะกี้เกิดการ lag หรืออะไรไม่รู้นะครับ ไปเออปะปะปะ ไม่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  โอเคนะครับ ลุยกันต่อ ปุ๊บจืบอ๋อ จ้า save ก่อนนะครับ save โอเค ไปไหนต่อนี่นะ ฉันเพิ่งกูปุ๊บ อะไรวะ อันนี้ฮะ เดี๋ยว ดูทรงกันนะครับ ดูทรงก่อน ดูทรง อันนี้เป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวขอ save ไว้ก่อนนะครับ โอเค อันนี้เป็นอะไร เดี๋ยวด่านที่สามอ๋อด่านที่สามมาเหรอ อ๋อ นี่คืออะไร อ๋อ ยากระโดดนะครับ โอเค เว้ย กระโดดนะครับ ปึ๊บ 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 อะไรวะมัน lag จัง ก็ต้อง เกิดการ lag เล็กน้อยนะครับ ไม่ถึงกับ lag เล็กน้อยผมว่า lag เยอะมากๆเลย มันเป็นอะไรเนี่ยนะ โอ้ย lag จังว่า โอเคโอเค เรา ไม่ต้องหัวร้อนมากนะใจเย็นครับในการเล่น ใจเย็นๆนะครับ โอเคผ่านแล้วนะ อะไรเนี่ย save นะครับ save ก่อน โอ้ยเช้าละ ด่านที่สี่ นะ ไป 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 เฮ้ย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  เฮ้ยจะบ้า บัดดิโหมันเยอะจังวะ ต้องเอาของดีๆไปนะครับนะขนาดนี้เล่นสองคนก็ได้นะ ถ้าจำไม่ผิด ไปดูพี่เขาเลยเดี๋ยวผมจะให้เครดิตนะครับ คนสร้าง map นะครับ ไม่รู้ว่าใครนะครับ โอเคจัดของดีๆ ไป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 โอ้ยอย่า อย่าตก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  อุ้ย ไอ้พวกนี้ใกล้ไม่ได้ เอาแหลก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  ขอนะ ปุ๊บเอ้ย เขียนแล้วเขียนแล้วเอ้ยจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวขอตัดไปก่อนนะ โอเคครับกลับมาอีกครั้งนะโอเคแล้วก็ทำการเคลียร์ห้องนี้โหตะกี้เกือบตายแบบจะด้องเลยแล้วตะกี้พี่เอกตอนนี้ตอนแรกใช้อยู่ดีๆพี่เอกหายไปไหนไม่รู้นะฮะ โอเคนี้ คุณผ่านแล้วอ้าวจบไปเหรอ แมปก็พอสมควรนะ คือแหลกยังวะแหลกยังวะ จะ What อะไรวะ What เอ้า แหลก เอา โอเคนะครับสำหรับ ใครที่ชอบนะครับคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ กระทืบไลค์นะกระทืบไลค์ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อ ถ้าไม่พลาดคลิป นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะครับโอเคนะครับสำหรับ แชร์กด Subscribe นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะให้เครดิต นะครับ เป็น ข้อหนึ่งชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้โอเคสำหรับ part นี้ก็ไม่มีแล้วนะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ